สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวเมขลา ผลิบุตร จากปัญหาที่นิสิตไม่สามารถลงทะเบียนเรียนในรายวิชาศึกษาทั่วไปตามที่ตนต้องการได้ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เปิดให้ลง ทางผู้สื่อข่าวจึงลงพื้นที่สัมภาษณ์ เพื่อให้ทราบถึงสาเหตุของปัญหา และวิธีการแก้ไขที่กำลังดำเนินการ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อัญญารัตน์ นาถธีรพงศ์ ผู้อำนวยการสำนักศึกษาทั่วไปได้กล่าวถึงสาเหตุที่ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาการลงทะเบียนเรียนได้ในปีที่ผ่านๆมานั้น เป็นเพราะแผนการจัดการเรียนการสอนของคณะไม่สอดคล้องกับทางสำนักศึกษาทั่วไป บางคณะมีวิชาเสรีไม่พอให้นิสิตลงเรียน เมื่อนิสิตชั้นปีที่สามและชั้นปีที่สี่ต้องมาเลือกวิชา จี อี ไปเป็นวิชาเลือกเสรี ก็จะไปเบียดบังที่นั่งของนิสิตชั้นปีที่หนึ่งและชั้นปีที่สอง และยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่า หากคณะมีอาจารย์ผู้สอนหรือห้องเรียนไม่เพียงพอ ก็ไม่สามารถเปิดวิชาเลือกเสรี หรือขยายกลุ่มเรียนให้นิสิตได้
อันนี้มันก็เลยมีปัญหาในเรื่องของเนี่ยแหละ ตรงการจัดการเรียนการสอนของคณะกับของ จี อี ที่มันไม่ไม่ไปในทิศทางเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า จี อี เนี่ยจะกำหนดไว้เลยว่าแต่ละคณะเนี่ยเวลาลงทะเบียนเรียนวิชา จี อี เนี่ยสามสิบหน่วยกิตนะ สี่เทอมเนาะสี่เทอมหลัก แปดหน่วยกิต ของเทอมหนึ่งปีหนึ่งเทอมหนึ่งแปดหน่วยกิตปีหนึ่งเทอมสองแปดหน่วยกิตปีหนึ่งเทอมสามหกหน่วยกิตเออปีสองเทอมหนึ่ง
ปีสองเทอมหนึ่ง อืม
แล้วก็หกหน่วยกิตปีสองเทอมสองอย่างเงี้ยค่ะ เราอยากให้ลงทะเบียนแบบนี้นะแปดแปดแปดหกอย่างเงี้ยค่ะ ปีหนึ่งและปีสองจบเลย อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าหนูสังเกตดีๆว่าเวลาที่หนูมีปัญหาเรื่องการลงทะเบียนเรียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวิชา จี อี ที่หนูต้องลงตามแผนหรือว่าวิชาเลือกเสรีก็ตาม ถ้าหนูมีปัญหาหนูสามารถเดินไปที่ห้อง อาร์ เอ็น หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็ไปคุยกับพี่ๆที่ฝ่ายวิชาการได้เลย เพราะว่าพี่ๆจะคอยจะดูให้หนูว่าอ๋อน้องขาดอะไรน้องต้องทำยังไง แล้วพี่ๆเขาจะพยายามเอาเอาเรื่องนี้มาคุยกับผู้บริหาร แล้วก็เอาไปเข้ากับที่ประชุมเพื่อที่จะอนุมัติว่าช่วยขยายที่นั่งเรียนให้น้องๆได้ไหม เดี๋ยวพี่ๆเขาก็จะประกาศ ถ้าเราติดตามในโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะ Facebook Group ที่ชื่อว่าแจ้งแจ้งข่าวสำนักศึกษาทั่วไปไม่รู้
ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อินทิสาร ไชยสุข รองผู้อำนวยการสำนักศึกษาทั่วไป ฝ่ายความเป็นเลิศทางวิชาการและการพัฒนาศักยภาพวิชาชีพ ได้แสดงความคิดเห็นว่า ยังมีหลายคณะ
มีหลายคณะ
ที่ไม่สามารถจัดรายวิชาให้เหมาะสมได้
ที่เขาก็ ไม่สามารถที่จะจัดรายวิชาให้มันเหมาะสมได้ อย่างเช่น ควรจะเปิดวิชาของคณะเป็นเลือกเสรีแบบนี้ครับ เขาก็เลือกที่จะยังไม่เปิด โดยที่ไประบุลงไปในหลักสูตรของเขาด้วยซ้ำว่าให้ลงวิชาศึกษาทั่วไปเป็นเลือกเสรี และเป็นกึ่งบังคับให้เขาด้วย ซึ่งทางโน้นเขาอาจจะทำไปโดยที่ไม่ไม่ทราบว่ามันจะมากระทบกับการลงทะเบียนของน้องปีหนึ่งปีสองดังนั้นถ้าเผื่อแต่ละหลักสูตรของแต่ละคณะเนี่ยครับ หมายถึงว่าที่ยังไม่เปิดนะครับ ยินดีเปิดวิชาเอกในคณะหรือวิชาในคณะให้เป็นเลือกเสรี แปลว่านิสิตก็จะมีตัวเลือกเพิ่มขึ้น
ทางด้านนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามบางส่วน ได้แสดงความคิดเห็นตรงกันว่า ปัญหาหลักๆที่ทำให้ลงทะเบียนเรียนไม่ได้นั้น มาจากการที่เว็บล่มบ่อย ไม่ค่อยเสถียรและจำนวนนิสิตที่เยอะ ส่งผลให้เกิดการแย่งกันลงในรายวิชาที่ตนต้องการ เกิดความล่าช้าในการลงทะเบียนเรียน ซึ่งอยากให้ทางมหาวิทยาลัยแก้ไขปัญหาเหล่านี้ที่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อัญญรัตน์ได้เผยว่า ตอนนี้กำลังจะมีตึกเรียนใหม่ คือตึกคณะวิศวะสาม ซึ่งตึกนั้นมีรายได้ของสำนักศึกษาทั่วไปไปลงทุน ดังนั้นตรงนั้นจะเป็นตึกเรียนรวมใหม่ในอนาคต ซึ่งจะช่วยให้การขยายเซกชันหรือห้องเรียนเพิ่มมากขึ้น ทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อินทิสารได้ให้ข้อมูลว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา มีการประชุมหารือกัน ด้วยประเด็นที่ว่าจะทำอย่างไรเพื่อที่จะให้แผนการ แปดแปดแปดหก สอดคล้องกับการเรียนการสอนของแต่ละหลักสูตรของแต่ละคณะเสียที ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการที่ทางส่วนกลางรับเรื่องเพื่อที่จะกระจายไปยังแต่ละคณะ และยังกล่าวอีกว่าจะไม่มีเกณฑ์ที่ว่าจะต้องเก้าหน่วยกิตถึงจะยืนยันการลงทะเบียนเรียนได้ เมื่อตรงนี้ถูกปลดออก นิสิตจะสามารถกดเลือกลงทะเบียนเรียนในรายวิชาที่ตนต้องการได้ในทันที ไม่ต้องคลิกจองไว้ให้ครบเก้าหน่วยกิตถึงจะยืนยันได้แบบเมื่อก่อน
จึงอยากให้นิสิตรอติดตามการแก้ไขปัญหานี้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในภาคเรียนที่สอง เป็นต้นไป ซึ่งน่าจะเห็นผลตามที่คาดไว้ นางสาวเมขลา ผาลิบุตร รายงาน